สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมซานต้าพาเทรดนะครับผมก็จะพามาแชร์ตัวเทรด recap นะครับผมของ Euro ยู เอส ดี ครับผมที่ผมเจอระหว่างที่ผมทำการ backtest นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของผมนะ ก็ถ้าผมพูดอะไรผิดติดขัดอะไรตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สงสัยอะไรอยากแชร์ความรู้อะไรเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาถามในตัว Facebook Fanpage ได้เลยนะครับผมก็ยินดีจะตอบแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆทุกอย่างเลยนะครับผม ตัวเทรดนะครับผมก็เป็นเทรด Euro ยู เอส ดี นะครับผมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า หรือเมื่อวานนี้นะครับผมเวลาบ่ายสามครึ่งนะครับผมโดย time frame หลักๆที่ใช้เนี่ยก็คือ สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาที หนึ่ง นาที แล้วก็ ห้า วินาทีนะครับผมโดย entry model ของเราเนี่ยก็คือ ห้า วินาที Fib นะครับผมแล้วก็มี บี โอ เอส ด้วย โดย total อาร์ อาร์ แล้วเนี่ยตาม management ของผมเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปด อาร์ อาร์ นะครับผมแล้วก็ potential เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบแปด อาร์ อาร์ นะครับ โดยเทรดเนี่ยเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับก็กลับมาอยู่ในกราฟนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอลบพวกนี้ออกไปก่อนนะ จะได้เห็นชัดๆกัน แล้วเราก็จะ replay ย้อนกลับไปตอนเวลาบ่ายหนึ่งนะครับผมก็เวลาที่ตลาดเปิดพอดีเราไปดู สี่ ชั่วโมงกัน จะเห็นได้ว่าตัว สี่ ชั่วโมงนะครับผมก็ราคาเนี่ยก็ได้มีการ break structure ลงมาเป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับผมก็มีการเกิด change of character ตรงนี้ แล้วก็ได้ high ขึ้นมาใหม่เป็นขาเล็กๆ ก็มีโซนเล่นอยู่ในช่วงนี้ครับผมโดยเราจะสังเกตเห็นว่าราคาเนี่ยไม่ได้ขึ้นมา mitigate ในตัวของพรีเมียมข้างบนนี้นะครับผมผมก็เลยตั้งในตัวของโซนนี้เอาไว้เพื่อที่จะใช้เทรดในอนาคตได้นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ได้มีการ break of structure ลงตรงนี้เลย ลงมาต่อเลยโดยได้โซนใหม่มา โดยราคาเนี่ยได้มีการ pull back ขึ้นมาแล้วครับผมซึ่งราคาตรงเนี้ยมันได้ react กับอะไรบางอย่างทางด้านซ้ายมือนะครับผมผมก็เดี๋ยวผมพากลับไปดู time frame day นะครับผมก็มันเป็นราคาที่นานมากๆแล้วนะครับผมที่ราคาเราข้ามไปแล้วยังไม่ได้ mitigate นะครับผมก็จะเป็นแท่งเทียนแท่งนี้เป็นไส้มันผมโดยราคาเนี่ยเดี๋ยวผมเพิ่มไปทางขวาก่อนพอเมื่อราคามามาถึงแล้วเนี่ยได้มีการ react ขึ้นใช่ไหมครับผมโดยเรา respect ในตัวของ demand ของ time frame day เมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วจะสังเกตเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการเด้งขึ้นมาชนกับ supply นะครับผมมา mitigate ในตัวของ supply ใน premium zone ของบล็อกนี้แล้วราคาเนี่ยมีการเด้งลงมาหลังจากนั้นเนี่ยก็มา respect ในส่วนของ demand แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไป mitigate supply ข้างบนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ลงมาพักสักครู่ แล้วก็ขึ้นไปใหม่เพื่อที่จะไป mitigate ในตัวของ extreme ของของโซน สี่ ชั่วโมงนี้นะครับผมแล้วก็ราคาก็ได้มีการ pull back กลับลงมาหลังจาก mitigate นะครับผมเรามาดู time frame สิบห้า นาทีกันนะครับ อ๋อเดี๋ยวกลับไป สี่ ชั่วโมงก่อนนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราจะมีภาพในหัวอยู่ประมาณ สาม อย่างนะครับผมที่ผมมีเนี่ยก็คือราคาเนี่ยขึ้นมา respect ของ supply ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะ break of structure ลงไปข้างล่างเลย อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะครับนี่กรณีแรก กรณีที่ สอง นะครับผมก็จากการที่ demand เนี่ยลงไป react กับ time frame day แล้วมีการ respect demand เก่านะครับผมตอนเนี้ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามีการ mitigate ขึ้นมาใช่ไหมครับผมของ demand mitigate ก็คือเรายัง respect demand ตรงนี้อยู่แล้วเราก็คิดอีกภาพหนึ่งก็คือว่าถ้าราคาลงมาแล้วเรา respect demand ทางซ้ายเนี่ยเราอาจจะคาดหวังให้ demand ตัวเนี้ยมันดันราคาขึ้นไปได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นกรณีที่ สอง นะครับ ราคาขึ้นไป react supply แล้วลงมา respect demand ก่อนหน้าแล้วก็เด้งทะลุ change of structure ขึ้นไปข้างบนนะครับผม อันนี้ก็คือกรณีที่ สอง นะ ส่วนกรณีที่สามเนี่ยก็คือเราลงมา respect demand ก่อนที่จะมา mitigate อะไรสักอย่างในแท่งนี้นะครับผมแล้วเราค่อยลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆสามอย่างที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็รอดูว่าราคาที่มันลงมาเนี่ยมัน respect demand ตรงนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลงไป สิบห้า นาทีกัน สิบห้า นาทีนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยได้มีการ break of structure ลงเป็น change of character นะครับ อันนี้ สิ่งที่เราจะคาดหวังได้เลยเนี่ยก็คือเมื่อเราสร้าง low ใหม่แล้วเนี่ยโดยการ confirm low แล้วเนี่ยเราจะ expect หรือคาดหวังให้มันมีการเกิด pullback ได้นะครับผมเราก็จะได้ขานี้ขึ้นมา ซึ่งเมื่อราคามันลงมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าแท่งนี้ปิดเนี่ยข้างบนแล้ว เราก็จะได้เป็น range ที่เราจะเทรดในช่วงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรื่อง structure เนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ว่าผมเนี่ยมอง structure ยังไงนะครับผมเดี๋ยวว่ากันครับแต่ตอนนี้ก็คือผมไปต่อเทรดอันนี้กันต่อ จะเห็นได้ว่าตัวของ low เนี่ยมันมีการ respect ตัวของ demand ก่อนหน้าต่อเนื่องมานะครับผมก็ถือว่า low เนี่ยเราสามารถคาดหวังให้มัน pull back กลับขึ้นไป mitigate อะไรสักอย่างในตัวของ premium ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็น bias ของผมนะ ย้อนไปดูที่ หนึ่ง นาทีนะครับผม เดี๋ยวผมลบ พี โอ ไอ ของ time frame day ออกก่อนนะ หลังจากที่ราคามาแล้วเนี่ย ตัว หนึ่ง นาทีนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามีการ change of structure ไปแล้วก็ได้ high ใหม่มา แล้วก็ตีกรอบขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นได้ว่าหลังจากราคา break of structure ขึ้นมาแล้วเนี่ยราคากลับลงมา mitigate ที่ตัวของ discount แล้วก็ราคามีการเบรกไปต่อนะครับผม หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้ high ใหม่ครับผมกับ low ใหม่ก็คือ low ตรงนี้ ตรงนี้ที่เกิดขึ้นมากับ high ใหม่ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าราคาเนี่ยได้ลงมา mitigate ตัว discount อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเบรกขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ยัง healthy อยู่นะ ก็จะเบรกขึ้นไป แล้วเราก็จะได้ high ใหม่ นี่พาไปดู high ใหม่ high ใหม่ high ใหม่ตรงไหนครับใช้อันนี้เลยแล้วกัน จะเห็นได้ว่าเห็นปะราคาลงมา mitigate ในตัวของ discount แล้วก็ไปต่อ อันนี้ก็เบรกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้ low ตรงนี้มา แล้วก็จะรอ high ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วราคาก็พุ่งขึ้นไปปุ๊บรอแท่งเทียนปิดนี่เห็นปะปิดพอปิดแท่งเทียนก่อนหน้าแล้วเนี่ยเราก็จะได้ high ใหม่มาปุ๊บแล้วก็ได้ low เก่านี่จะสังเกตเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการพุ่งเข้ามาในส่วนของอ่า discount แล้วครับ แต่ว่าราคาเนี่ยเหมือนมันไม่ได้ mitigate อะไรเลยเห็นปะตรงนี้ตรงเนี้ยมันเป็น fair value gap แต่ผมเปิดอันนี้ช่วยเห็นปะราคามันลงมา mitigate ในส่วนของ fair value gap หรือ imbalance เนี่ยแล้วราคาเนี่ย break of structure ขึ้นไปต่อเลย ผมก็เลยเออคิดว่าโซนเนี่ยราคาอาจจะกลับมา mitigate อะไรบางอย่างอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมนี่อันนี้ก็มีการเบรกขึ้นมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ตี พี โอ ไอ ไว้ของ หนึ่ง นาทีนะ โดย พี โอ ไอ ที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีตรงนี้รวมไส้ด้วยก็ได้ อันนี้มีอันนี้ถึงอันนี้ปุ๊บอันนี้ลงมาข้างล่าง ส่วนอันนี้ mitigate ไปแล้ว แล้วก็ไม่เอาส่วนที่ mitigate ไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่า พี โอ ไอ เนี่ยก็จะมีอยู่สอง สองโซนที่เราสนใจนะครับแล้วก็เราดูราคาไปเรื่อยๆเลย อันนี้ break of structure ขึ้นไปปุ๊บได้ high ใหม่ตรงนี้ ก็มี range ได้ range ใหม่ขึ้นมาปุ๊บราคาลงมา mitigate แล้วก็เบรกขึ้นไปอีก ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เรารอราคากลับมาที่โซนของเราที่เราสนใจนะครับ นี่ก็ลงมา mitigate discount แล้วก็เบรกขึ้นไปอีก ก็ได้โซนใหม่ ก็คือเราจะเห็นได้ว่าราคามัน healthy หมดเลยนะครับผม แต่ว่ามี พี โอ ไอ ตรงเนี้ยที่เราน่าสนใจก็ว่ามันเป็น inducement หรือเปล่า อ่ะ ผมเขียนไว้ด้วยว่าเป็น inducement อ่า อันนี้ขอใช่ไหมครับ in D U C E M E M หรือเปล่า ผมเขียนไว้ พี โอ ไอ ผมใช้ lower time frame มาผมเปลี่ยนสีด้วย โอเค หลังจากนั้นราคาเนี่ยก็ได้มีการ change of structure ครับ เบรกลงมาข้างล่าง เป็นฝั่งขาลงแล้วนะครับผมเป็น downtrend แล้ว แล้วก็รอว่าราคาจะลงมา react กับตัว พี โอ ไอ ของเรายังไงปึ๊บปึ๊บก็เบรกลงตรงนี้อีก โอเค ได้โซนนี้ ใช่ไหมครับ ก็มารอดูกันที่ ห้า วินะกดเล่นราคา ครับ ราคาเกือบถึงนะ ตอนนี้ยังไม่ถึง นี่ราคาถึงแล้ว พอมาถึง พี โอ ไอ แรกของเราแล้วเนี่ย การที่เราจะเข้าใน confirm ห้า วินะครับผม ผมจะเข้าโดยการ break of structure ห้า วินะครับผม โดยเราอาจจะใช้ตรงนี้ก็ได้ เราต้องดูสถานการณ์อีกทีนึงนะ แต่ถ้าเอาแบบ ideal เลย ผมก็จะใช้ high นี้นะ ในการเข้า structure ของ ห้า วินาที ต้องรอราคาเราเบรกขึ้นกลับไปในการ confirm ซึ่งราคาเห็นปะครับเบรกลงอีก โดยเราก็จะยก high กลับลงมาตรงนี้ ที่เราจะเทรดได้ก็ต่อเมื่อเราต้อง break structure นี้ขึ้นไปนะครับผม แต่จะเห็นได้ว่าปะครับว่าราคาเนี่ยเบรกลงมาข้างล่างเรื่อยๆเลย ไม่มีการเบรกขึ้นไปข้างบน แต่ว่า พี โอ ไอ เนี่ยมันเราไม่ได้จะมาเอาออเดอร์จาก พี โอ ไอ นี้นะครับผมแล้วก็ลบไปได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็มีการลงมาขึ้นเล็กน้อย แล้วก็พรวดลงมาเลยนะครับผมลงมาที่ พี โอ ไอ ล่างของเรา เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็นแท่งที่มีพลังสูงนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเด้งกลับขึ้นมาเล็กน้อยปุ๊บจะเห็นดูสังเกตแท่งนี้ดีๆนะครับผมมันคือถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะไอ้ตรงซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นว่ามันคืออะไรครับ มันคือ supply นะนี่มันคือ buy to sell ตรงนี้มันคือ supply ใช่ไหมครับ ราคาขึ้นมา react กับ supply แล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคามีการดีดลง แล้วก็ราคาเนี่ยได้พุ่งขึ้นข้างบน break of structure ห้า วินาทีนะครับผมก็ถ้าปกติแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ตั้ง เอส แอล ต่ำกว่าไส้นิดนึงเลยก็ได้ แล้วเราก็เข้าออเดอร์ที่ตรง break of structure ได้เลยครับผม แต่กรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเกิด flip ขึ้นนะครับผมก็คือ supply ตรงเนี้ยมันโดน react แล้วก็เด้งลงมาเกิด demand แล้วก็ break of structure ขึ้นไปนะครับผม อันนี้ก็เลยได้เป็น flip ขึ้นมา supply to demand flip นะครับผม แล้วเราก็ตั้งออเดอร์ได้เลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นผมตั้งออเดอร์ไว้เท่าไหร่ ผมแอบดูก่อนอันนี้ ปิดไป เราก็จะตั้งออเดอร์ที่ตัว flip ได้เลยนะนี่แล้วก็ตั้ง stop loss อันนี้ก็คือ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า pip โดยไม้แรกที่ผมจะออกนะครับผมก็คือจะออกที่ สี่ อาร์ อาร์ ผมจะออกไปเลยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ อาร์ อาร์ ผมจะออกไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการกำจัดความเสี่ยงของไม้นี้นะครับผมก็คือถ้าผมออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ อาร์ อาร์ ไปแล้วเนี่ยไม้เนี่ยผมจะไม่มีความเสี่ยงเหลืออยู่แล้ว ผมก็สามารถปล่อยให้มันชน เอส แอล ไปได้แบบว่าเราไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้วใช่ไหมแล้วผมก็รอว่าราคาจะกลับมาชนไหม จากนั้นก็ราคาเบรกขึ้นไปข้างบนนะ break high break high ราคาลงกลับมานิดนึง กลับลงมา tag เป๊ะแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับผมนี่เห็นปะตัวของแท่ง flip เราหลังจากนั้นราคาก็ขึ้นไปนี่ถึงตรงนี้เราก็ risk free เรียบร้อยแล้วที่ สี่ อาร์ อาร์ นะครับผมแล้วก็เหลือออเดอร์อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็รอ โดย target หลักจำได้ไหมครับผมว่าเราคิดว่าราคาเนี่ยจะขึ้นกลับมา mitigate อะไรสักอย่างในตัวของพรีเมียมของ time frame สิบห้า นาทีขานี้ หรือมันคือมันคือขาตรงนี้ของ สี่ ชั่วโมงจำได้ไหมครับตรงนี้อ่าแล้วก็คือ ที พี สุดท้ายของเราที่เราจะตั้งไว้ครับผมอันนี้คือ ที พี สุดท้ายนะ ส่วน ที พี ระหว่างทางที่ผมคิดก็คือผมจะเอา high นี้ไว้ อย่างน้อยเนี่ยคือผมจะให้มา break high นี้ของ หนึ่ง นาทีก็คือเป็น partial แรกของผมที่ผมจะออกอีก สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ สามสิบห้า สามสิบจุดห้าหก คูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับผมคืออันนี้ผมเขียนผมเปิดแบบมาก่อน อยู่ไหน นี่มันคือ ที พี สอง ของผมนะครับนี่ สามสิบคูณ ศูนย์จุดสี่ ก็คือได้ สิบสอง อาร์ อาร์ นะครับผมแล้วก็รอราคาไปปุ๊บถึง ที พี สอง เรียบร้อย แล้วก็ secure มาแล้วตอนนี้ก็คือได้เข้ากระเป๋าเรามาเลยก็คือ ศูนย์จุดแปด อาร์ อาร์ บวก สิบสอง อาร์ อาร์ ก็คือ สิบสองจุดแปด อาร์ นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลาก ที พี ขึ้นไปที่เดิม อ่า จุดที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรก ปูดขึ้นมาชนเรียบร้อยนะครับผมก็ไม้นี้ก็ได้ไปอีก แปดสิบแปด อาร์ อาร์ ตรงนี้นะ อ่ะ ขยับนิดนึง อ่ะ โอเค ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเทรดที่น่าสนใจมากๆเทรดหนึ่งนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามตรงไหนก็ทักเข้ามาถามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ